ทำทาดาดำทำทำทา คือมันไม่ได้มีใครจับโป๊ะเราได้ว่าเฮ้ยแกแล้วแกทำอะไรอยู่อะปลูกผมอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem วันนี้เป็นเรื่องของ gadget เราอะได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องผมไปแล้วใช่ปะวันนี้เราจะเบิกตัวสิ่งที่ล้ำที่สุดก็คือหมวกปลูกผม หมวกปลูกผมนะคะอันนี้ชื่อว่า Xiaomi Cosbeauty LLLT นะคะ ชื่อเขายาวนิดนึง แต่ว่าวันนี้เราจะมา unboxing กัน นี่ อันนี้ก็คือ Xiaomi นะคะ ก็คือเป็นหมวกปลูกผมความจริงปื้มแอบ unboxing ไปแล้วนิดหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้ก่อนที่จะมาพูดถูกไหม คือหมวกตัวนี้นะปื้มอยากมาพูดเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนพูดถึงเขา เพราะว่ามันใหม่มากไงมันล้ำมาก วันนี้เราก็จะมาพูดถึงทำทาดาดำทำทำทา อ่ะเปิดออกมานะคะ ก็จะมีกระเป๋าว่าแพ็กเกจเขาดีมากเลย เพราะว่าเขาอะต้องการให้มันพกพาสะดวกแล้วก็ต้องการป้องกันนะคะ มาเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ คือเปิดมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอหมวกใช่ไหมแล้วก็จะเจอสายไฟ ซึ่งในกล่องนะคะ ในกล่องของเขาอ่ะจะมี power bank มาด้วย ก็จะมีเซรั่ม hair grow นะคะ ที่มาฉีดผมก่อน แล้วก็พอใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะได้ช่วยให้แบบมันทำงานได้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็คือกล่องของ power bank ตัวนี้นะคะก็คือหมวกปลูกผมนะคะ Xiaomi Cosbeauty LLLT นะคะ จะบอกว่า Xiaomi นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศจีน ซึ่งการที่เขาผลิตหมวกอันนี้ออกมาเขาก็research ว่า เฮ้ยประชากรเขาอะกว่า 250 ล้านคน มีปัญหาเรื่องหัวล้าน จะบอกว่าคิดง่ายๆก็คือ คนจีน 6 คนจะมี 1 คนที่ประสบปัญหาเรื่องผมร่วงหรือว่าหัวล้านนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่แบบในประเทศเขาว่าคนเป็นเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็มองการไกลว่ามันไม่ใช่แค่ในประเทศอะมันคือระดับแบบ global ที่คนเรามีปัญหาเรื่องผมร่วงอยู่แล้วนะคะ โอเค แล้วทำไมตัวนี้ถึงน่าลองน่ารีวิวแล้วก็น่าตำนะคะ ปัจจุบันนะคะมีผลิตภัณฑ์ที่รักษาผมร่วงเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นที่ได้รับรองมาตรฐาน CFDA หรือว่า China Food Drug and Administration นะคะ แล้วก็ FDA นะคะก็คือ Food Drug Administration นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันเป็นการรับรองและเป็นการการันตีว่าสินค้าตัวนี้คือปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆเนาะ นอกจากเขาจะปลอดภัยนะคะ ไร้กังวลแล้ว หมวกของเขาเนี่ยคือเขาก็จะมาด้วยดีไซน์แบบทรงแคปนะคะ เวลาใส่เนี่ยเห็นปะมันแทบไม่ดูรู้เลยว่าเฮ้ยเราใส่อะไรอยู่แล้วแบบปลูกผมอยู่อะแม่ เขาดีไซน์เพื่อเราสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้านได้ เนี่ยเห็นปะพอใส่แล้วมันจะเป็นหมวกแก๊ปทรงเบสบอลนะคะ ซึ่งมันมีความ slope ความอะไรต่างๆ เฮ้ยปื้มว่าโอเคมากเลยนะ แล้วปื้มอ่ะมีการออกไปใช้ชีวิตให้เพื่อนๆได้ดูกันรู้ไปเลยว่าเฮ้ยถ้าออกไปข้างนอกแล้วมันอะไรยังไง คือชื่อของเขานะคะคือ Xiaomi Cosbeauty LLLT ใช่ปะซึ่ง LLLT อ่ะย่อมาจาก Low Level Laser Therapy นะคะ ก็คือเป็นเลเซอร์อ่อนๆนะคะ ที่ไม่ให้เกิดความอันตรายต่อมนุษย์อะนั่นแหละก็คือใช้แล้วปลอดภัยอะเพื่อไปกระตุ้นเส้นผมนะคะ ให้แบบมันงอกมากขึ้น การทำงานของเลเซอร์นะคะที่ 81 จุดเนี่ยคือทำงานอยู่ 2 แบบหลักๆนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือสกัดกั้นฮอร์โมนที่ทำลายเส้นผมเคยตอนแรกเพิ่งแบบเฮ้ยมันแปลว่าอะไรนะมันก็คือแปลง่ายๆก็คือสกัดกั้นไม่ให้ฮอร์โมนที่มันทำลายแบบให้ผมแล้วร่วงอะหยุดการทำงานเว้ยเพื่อไม่ให้ไปถึงราก อันดับที่ 2 ที่ช่วยก็คือ กระตุ้นรูขุมขนค่ะ คือรูขุมขนเรานะคะ จะทำงานทั้งหมด 3 ระยะ ก็จะมีระยะเจริญเติบโตนะคะ ระยะเสื่อมสภาพแล้วก็ระยะพักฟื้น ซึ่งเลเซอร์ตัวนี้มันจะเข้าไปถึงรากผมนะคะ 3-5 มิลลิเมตรนะคะ ช่วยกระตุ้นนะคะ ตอนที่รูขุมขนอยู่ระยะเสื่อมสภาพแล้วก็ระยะพักฟื้นนะคะ ให้กลับมาเจริญเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาเริ่มถึงวิธีการใช้นะคะ คือไปอ่านมาว่าตัวนี้เนี่ยคลินิกในประเทศจีนเขายืนยันเลยนะว่า 80.9% นะคะ คนที่ใช้หลัง 12 สัปดาห์คือผมเขาดกดำแข็งแรง คือวิธีการใช้ง่ายมาก คือหมวกตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสายอยู่แล้วเห็นใช่ปะเนี่ยสามารถปรับได้ตามสรีระของหัวได้เลยว่าหัวคนนั้นเล็กหัวคนนี้ใหญ่เนาะ แล้วก็ power bank ที่เขามาให้นะคะ cosbeauty เนี่ยแค่เสียบ ถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บ เสียงจะหาย เนี่ยทำแล้ว อันนี้คือการแบบปล่อยเลเซอร์หรืออะไรสักอย่างแล้ว เดี๋ยวเราขอ match คู่กับหมวกอันอื่นเพื่อให้ดูว่า เฮ้ยมันสามารถใส่หมวกอันอื่นได้หรือเปล่า อันนี้ก็คืออยากรู้เหมือนกัน หมวกที่ปุ้มเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวกแบบทรงนี้ อ่ะ ขอทรงนี้ก่อนนะ มันน่ารัก ถ้าเกิดใส่แค่นี้มันก็ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ปะเฮ้ยได้อยู่นะ อ่ะ ลองเสียบแบตใส่เสียบชาร์จด้วยเฮ้ยได้อยู่นะ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนแบบว่ามายเรื่องการแต่งตัวอันนี้คือปื้มคิดเผื่อล่วงหน้าเลยว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีคนไปตำเยอะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ล้ำมากแล้วปื้มรู้สึกว่าการที่เราผมร่วงนะคะ เราต้องตะแบงแล้วก็สรรหาต่อไปว่า เราต้องใช้อะไรให้มันผมเราเลิกหลุดร่วงสักที เพราะว่าตอนแก่ปื้มก็ไม่ได้อยากแบบว่าหัวล้าน ก่อนที่ปื้มจะพาไปดูนะคะ ว่าปื้มใช้หมวกตัวนี้ออกไปข้างนอกยังไงนะคะ ขอใส่แบบ hair serum ให้ดูก่อน คือตัวนี้เนี่ยเป็น hair pro นะคะ เขาจะเป็น Herbal Plant Extract Repair Nutrient Solution นะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะทำงานทั้งหมด 30 นาที จะใช้วันเว้นวันก็ได้ หรือจะใช้ 1 ครั้งต่อวันก็เพียงพอแล้วนะคะ ระยะเวลาการเห็นผลนะคะ คือ 12 สัปดาห์นะคะ จะฉีด ปื้มก็จะฉีดบริเวณตรงเนี้ยที่ปื้มแบบกระหม่อมน้อยกระหม่อมบางของปื้ม มาค่ะ เราจะผมดกดำ30 นาทีนี้นะคะ เครื่องก็จะตัดไปเองนะ พอครบ 30 ปุ๊บ เครื่องมันก็จะหยุดทำงานอ่ะตอนนี้ปุ้มก็แบบว่าปล่อยให้แสงเลเซอร์เขาทำงานไปนะคะปุ้มจะได้ผมสวย ปุ้มตำตัวนี้นะคะ ราคา 1990 บาทค่ะ ที่ยาวผิดด้านล่างนี้นะคะ คือร้านเขาว่าขายไป 200 กว่าชิ้นแล้วอะใน Shopee ที่เดียวนะ ถ้าเกิดใครอยากตำสิ่งนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะแบบเห็นผลใน long term แล้วก็รู้สึกแก้ปัญหากับการที่เราผมร่วงหรือว่าศีรษะเราล้านนะคะ เฮ้ย จะบอกว่ามีโปรค่ะ 10 เดือน 10 นะคะ จะเหลือแค่ 9,270 บาทเท่านั้นนะคะ แค่ 10 เดือน 10 นะคะ ตอนเที่ยงคืนรีบไปกดรีบไปตำนะคะ เพราะว่าราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอเคนะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเวลาปื้มใส่ออกไปนอกบ้านแล้วมันจะเป็นไง ปื้มว่าหมวกอันนี้นะ มันก็คือเป็นหมวกแก๊ปใช่ป่ะทรงแบบทรงเนี้ยเบสบอล คือมันไม่ได้มีใครจับโป๊ะเราได้ว่า เฮ้ยแกแล้วแกทำอะไรอยู่อะปลูกผมอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ แต่ปื้มว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเนียนมากขนาดนั้น แต่ปื้มรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา ใช้ชีวิตปกติไปเดินห้างไปซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครมานั่งสังเกตป่ะว่าเฮ้ยข้างหลังหมวกแกกระพริบป่ะเฮ้ยพกอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> หลายคนงงว่าเฮ้ยใส่หมวกอยู่อย่างเงี้ยมันทำงานจริงหรือเปล่า ซึ่งเรามันทำงานจริง ๆ เห็นปะวุบ คือตอนที่เราใส่หมวกปุ๊บอะมันมีแสงสีแดงเลย แต่ถ้าเราถอดหมวกปุ๊บพอถอดหมวกปุ๊บใช่ปะมันจะไม่มีแบบแสงอะไรเลย มันจะเป็นแบบหมวกปกติ แต่พอเราใส่ปุ๊บมันจะเป็นสีแดง อันนี้คือความเก๋ของนางนะคะ เดี๋ยวปื้มอะจะออกไปใช้ชีวิตประจำวันให้ดูแบบไปเที่ยวเดินห้างอะไรเงี้ย คนจะได้เป็นแบบเฮ้ยเซลล์มากขึ้น มาเดี๋ยวปื้มใส่หมวกลงไปเดินค่ะ วันนี้นะคะก็แวบออกมานอกบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่ บาย